อากาศร้อนๆแบบนี้ ถ้าได้น้ำมะตูมเย็นๆสักแก้ว อื้อหือ หอมเย็นชื่นใจมากเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้มาทำน้ำมะตูมกันค่ะ น้ำมะตูมไม่ใช่แค่หอมเย็นชื่นใจนะคะ น้ำมะตูมยังมีสรรพคุณทางสมุนไพรมากมายเลยค่ะ เอาแบบพื้นๆเลยนะคะ ตัวมะตูมเองเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นค่ะ จะทำให้ร่างกายสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ช่วยดับกระหาย คลายร้อนได้ดีค่ะ วันนี้พี่กันใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะ จะช่วยทำให้น้ำมะตูมสีสวยขึ้น แล้วก็ให้ความหอมหวานแบบอ่อนละมุนด้วยค่ะ ส่วนเกลือเนี่ยใช้แค่ปลายช้อนค่ะ นำมาตัดรสค่ะ เพื่อให้รสชาติของน้ำมะตูมเนี่ยกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ แล้ววันนี้ก็เพิ่มมะนาวสักหน่อยค่ะ น้ำมะนาวก็จะทำให้สดชื่น แก้อาการอ่อนเพลียได้ดีค่ะ ก่อนที่จะไปต้มน้ำมะตูมนะคะ ก็ต้องนำมะตูมมาล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว ก็พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการคั่วมะตูมค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆคั่วค่ะ คั่วจนมะตูมแห้ง แล้วก็ส่งกลิ่นหอมค่ะ การคั่วด้วยไฟอ่อนจะทำให้กลิ่นหอมของมะตูมเนี่ยหอมยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็คั่วมาได้สิบกว่านาทีแล้วนะคะ หน้าตามะตูมก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบๆก็จะไหม้เกรียมนิดๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปทำการต้มกันต่อเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ วันนี้ใช้น้ำห้าลิตรค่ะ ต่อมะตูมสองร้อยกรัมค่ะ เคาะๆสักหน่อยให้เศษผงร่วงค่ะ หลังจากนั้นปรับเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ ค่อยๆเคี่ยว เคี่ยวไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้สรรพคุณของสมุนไพรเนี่ยออกมาให้เยอะที่สุดค่ะ หลังจากผ่านไปสามสิบนาทีนะคะ น้ำมะตูมที่ได้ก็ประมาณนี้ค่ะ สีสวยใช้ได้เลยค่ะ หอมด้วยนะคะ ปิดไฟแล้วก็ยกขึ้นได้เลยค่ะ นำผ้าขาวบางมากรองเอากากแล้วก็เศษผงออกก่อนค่ะ ก็จะได้น้ำมะตูมใสๆแบบนี้ละค่ะ ขั้นตอนนี้ก็สามารถจิบเป็นชามะตูมร้อนๆได้เลยค่ะ จิบบ่อยๆ ช่วยผ่อนคลายค่ะ ส่วนสายหวานก็มาปรุงเพิ่มนิดนึงค่ะ นำน้ำมะตูมมาตั้งด้วยไฟอ่อนนะคะ ใส่น้ำตาลตามชอบเลยค่ะ แต่อย่าใส่เยอะนะคะ เอาแค่รู้ว่ามีรสหวานอ่อนๆก็พอค่ะ แล้วก็ใส่เกลือสักปลายช้อนนะคะ เพื่อทำให้น้ำมะตูมกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นก็คนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ พักรอให้น้ำมะตูมเย็นลงค่ะ ได้เวลาสดชื่นแล้วค่ะ ใส่น้ำแข็งสักหน่อย แล้วก็ตามด้วยน้ำมะตูมที่หอมเย็นสดชื่นค่ะ ถ้าใครคิดว่าน้ำมะตูมมีประโยชน์ ก็ฝากแชร์ออกไปให้คนที่รักได้ดูด้วยนะคะ สุดท้ายบีบมะนาวสักหน่อยค่ะ เพิ่มความหอม เพิ่มความเปรี้ยว เพิ่มความสดชื่นค่ะ สดชื่นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวพี่กัญญ์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ